สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ วันนี้ มี วัตถุดิบครับ ไปใต้มา เมื่อ2 คืนที่แล้วครับ กบครับผม เดี๋ยว เรามาหาทำเมนูกันนะครับ ว่าจะทำเมนูอะไร ติดตามครับผม วันนี้เราก็ ถอดรูปนะครับ กับ ทำไส้อะไรเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว เรามา หั่นตัวกบกันครับ ครับ <coughs> เราจะมา ผัดเผ็ดกบครับผม ซอยกระชายก่อนครับ ตอนนี้เราก็ หั่นกบไปแล้วนะครับ หั่นกบไปแล้ว นี่นะ เป็นท่อนๆแล้วนะครับ แล้วก็ ใบกะเพรานะครับ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มะเขือพวง เนาะ ส่วนหนังเราเก็บไว้ครับ เอาไว้ทอด ครับ ให้มันนิดนึงครับ ใส่พริกแกงลงไป ใส่เนื้อกบลงไปครับ ผมจะไม่สับนะครับ ผมจะ เป็นท่อนเอานะครับ หั่นเป็นท่อน ใส่กระชายลงไปครับ จะได้ หอมๆครับ สี่ตัวครับ เยอะมาก ตอนนี้เนื้อเขาเริ่มกึ่งดิบกึ่งสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเติม น้ำลงไปครับ ใส่น้ำลงไปนิดนึงครับ เราไม่มีน้ำซุปนะครับ เราก็ต้องใช้น้ำเปล่าครับ เราจะปรุงเลยนะครับ รสดีครับ ผงชูรสครับ น้ำปลาครับ รสชาติอาจจะไม่จัดจ้านนะครับ เพราะว่า ต้องทำให้ ลูกสาวกินด้วยนะ ครับ โอ้โห เนื้อน่องขาวๆ เลยครับ อ่ะ ใส่มะเขือลงไปครับ ใกล้ได้แล้ว มะเขือพวง ใส่ลงไปครับ มาครับ ใบกะเพราครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับ ใส่ลงไป กลิ่นหอมยั่วยวนเหลือเกิน น่องขาวๆ เลยครับ ตักใส่จานครับผม ตักใส่จานครับ กับข้าวก็ได้ กับแกล้มยิ่งดีครับผม แต่กับแกล้มนี่ต้องจี๊ดจ๊าดกว่านี้นะครับ อันนี้ทำให้ลูกกินครับ ยอดครับผม